ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็น วิดีโอที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับการสมัครของ โบรก XM นะคะ แต่สำหรับเป็นพี่ๆที่มีบัญชี XM อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยง่ายมาก เราก็แค่กดที่ลิงก์ IB เหมือนเดิม ค่ะ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าของเว็บไซต์ XM นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่ Member Login ใส่ ID ของเรานะคะ ที่เคยสมัครไว้กับ XM มาก่อน กด Login เข้าไปค่ะ โอเค ทีนี้ ถ้าเราจะเปิดบัญชีเพิ่มเพื่อมาต่อ IB ของ ForexEAsGarage นะคะ ง่ายมากเราก็กดไปที่ Open Additional Account นะคะ โดยที่เราก็ใส่ Account Type ถ้าสมมุติว่าอันนี้อุ้มยกตัวอย่างที่คนที่มีเงินมากกว่า 2,000 ดอลลาร์นะคะ เราก็จะไปที่ Type Standard แล้วก็ Account Base Currency ก็เป็นดอลลาร์เหมือนเดิม Leverage ก็เป็น 1:888 นะคะ ตามที่แนะนำ จากนั้นเราก็ใส่ Account Password กด Confirm Condition แล้วก็กดที่ Open a New Account โอเค ทีนี้ เขาก็จะให้เป็นตัวเลข ID มาเลยนะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลย โอเค ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการฝากเงิน โอเค ทีนี้ เราลองมาฝากเงินแบบ อันแบบที่2กันบ้าง เป็นตัวนี้นะคะ อันแรกที่เป็นสมัคร สำหรับสมาชิกใหม่เราใช้ตัวนี้ ครั้งที่2เราจะใช้ตัวนี้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็ใส่แบงค์เข้าไป อย่างเช่นของกสิกรแบงค์ เงินที่เราจะลงทุน 2,000 ดอลลาร์ กดฝากเงิน โอเคต่อจากนั้นเราก็กด confirm ยอดเป็นเงินที่เป็นเงินบาทแล้วนะคะ Enter your detail please press the button โอเค แล้วก็กดฝากเงิน โอเค มันก็จะเป็นใบแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราสามารถชำระผ่านทาง internet banking ก็ได้ ตามแบงก์ของเรานะคะ ซึ่งในอันนี้มันจะเป็นกสิกรเราก็จะใส่พวก com code อะไรต่างๆ ตามของ internet banking เลย ซึ่งวิธีที่ 2 เนี่ย จะเป็นวิธีที่ exchange rate เนี่ยถูกกว่าวิธีแรกนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นเงินเยอะๆเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้ยังไง แต่ถ้าวิธีแรกก็จะสะดวกหน่อย มันก็จะเข้าไปลิงก์กับอย่างของอุ้มใช้ SCB อย่างเงี้ย ก็จะไปลิงก์กับ SCB เลย แต่ถ้าเป็นแบบที่2เนี่ย จะเป็นสำหรับบัญชีคนที่มีกสิกร มีธนาคารกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะมี SCB กรุงไทย กรุงศรีเหมือนกัน แต่ว่าอยากจะประหยัดค่า exchange rate ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ มีอะไรติดต่อที่ ForexEAsGarage นะคะ